โหย่งเหิงเซ็นเตอร์สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเตรียมแพ็คโหย่งหมิง 2 กล่องนะครับแล้วก็น้ำมันงาดำสกัดเย็นอีก 2 กระปุก ซึ่งลูกค้าเคสนี้นะครับสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์เข้ามานะครับเราก็ไปสั่งซื้อแล้วก็รับสินค้าจากบริษัทจอยคอยโดยตรงเลยนะครับนำมาแพ็คเพื่อที่จะเตรียมจัดส่งไปให้ลูกค้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งโหย่งหมิงเนี่ยก็คือมีสรรพคุณเดียวกับโหย่งเหิงเลยนะครับแต่จะจัดอยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ถนัดดื่มยาน้ำนะครับหรือว่าคนที่ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆเนี่ยที่ต้องการจะดูแลสุขภาพหรือแก้ปัญหาโรคแห่งความเสื่อมนั่นเอง และลูกค้าเคสนี้เนี่ยก็ได้ซื้อร่วมกับน้ำมันงาดำสกัดเย็น ด้วยสรรพคุณของงาดำเนี่ยมีสรรพคุณมหาศาลเลยนะครับ ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งธัญพืช มีส่วนช่วยในเรื่องของการยับยั้งเซลล์มะเร็งนะครับมีส่วนช่วยบำรุงหัวใจแล้วก็ระบบไหลเวียนของเลือดนะครับและมีส่วนช่วยยับยั้งการอักเสบนะครับสาเหตุของการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกต่างๆนะครับน้ำมันงาดำช่วยได้ นะครับซึ่งเราก็ซื้อที่บริษัทจอยคอยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับโหย่งเหิงโหย่งหมิงที่ได้สั่งซื้อกับโหย่งเหิงเซ็นเตอร์เนี่ยจะได้รับของแท้คุณภาพ 100% ในราคามาตรฐานอย่างแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าสั่งซื้อก็สามารถที่จะติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ โหย่งเหิงเซ็นเตอร์ยินดีเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการส่งมอบสุขภาพที่ดีให้กับทุกท่านนะครับ เพราะเราเชื่อว่าการให้สุขภาพที่ดีคือการให้รางวัลแก่ชีวิตนะครับอโรคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ โหย่งเหิงเซ็นเตอร์สวัสดีครับ